นี่วันนี้มาหารองเท้า แบบใส่แล้วให้ดูเหมือนไฮโซแขกขายผ้าแถวพาหุรัดอ่ะหัวแหลมๆยาวๆสีน้ำตาล
สรุปแล้วก็เจอเนื้อคู่แล้ว
<laughs> ไม่มีหรอกพี่น้อง <laughs> รองเท้าที่คุณฝันน่ะร้านผมไม่เคยมีให้ <laughs> เลือกไปเลือกมาเลยพี่น้องได้คู่นี้เลย
ดีเลยครับ
คัทชู
แจม
สีดำหัวตัด ชอบไหมครับ
ชอบครับป้าชอบมากเลย
ทำไมถึงชอบมากครับ
ก็ป๋าอุตส่าห์คัดให้ขนาดนี้เสียเวลาเป็นชั่วโมงแล้ว
โอ้โห
ไม่เอาก็ไม่ใช่ฟานแล้วครับ
เนะพูดเก่งนะเสียฟานเนี่ย
แน่นอน
<laughs> มีเมียอีกคนเนี่ย
เจอเนื้อคู่แล้วเมียไม่มีฮะเมียไม่มี
และมีผัวอีกคนครับ
โอ้เมียจนเมียจน
ไม่แล้วมีผัวอีกคน <laughs>
หัว
เมียไม่มีมันต้องมีผัวระดับนี้ <laughs> ถามถามจริง
ถามจริงเหรอฮะ
มีผัวอีกคน
ผัวถ้าถ้าเมียด่าผมเนี่ยผมจะกลับไปเอาผัวละผมจะไม่มีเมียละ
ถ้าเมียเสียฟันเลื่อนมาเจอคลิปนี้อย่าไปด่าเขานะครับ ไม่ไหวเดี๋ยวฟ้าผ่า
เอ
โอเคครับขอบคุณมากๆที่มาอุดหนุนขอบคุณมากๆครับ
อ ครับผม ครับขอบคุณครับ
โอกาสหน้ามาอีกนะครับ
ครับผม
มาให้ผมกวนซ่องเต็งอีก
ยินดีครับผม
โอเคนะพี่น้องมีเวลาก็แวะมานะครับผมรักคุณคร
สวัสดีคัรับ
บ ขอบคุณมาก